พุทธังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินาสักการเรนะ ธัมมังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระธรรมด้วยเครื่อง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เอสาหังปันเต โลกิระปะรินิพพุตังปิ ตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามะ ธัมมัญจา สังกัญจาพุทธมามกาติโน สังโฆ ทาเรตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นแม้เสด็จปรินิพพานไปนานแล้ว กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดขอพระสงฆ์โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่าเป็นพุทธมามกะผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอปฏิญาณตนว่า จะปฏิบัติตนเป็นผู้มีศรัทธา ในพระรัตนตรัย ตั้งใจรักษาศีลไม่เชื่อถือมงคลสืบข่าวไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนา มันสร้างบุญกุศล ในพระพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเดินสาธุ